ค่ะ วันนี้4สายพันธุ์นะคะ ค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่หม้อนะคะ เตรียมนึ่งนะคะ ค่ะ ตะแกรงนะคะ ลอง พอดีเลย ค่ะ อันนี้นึ่งออกมาแล้วนะคะ สีเขาไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ สังเกตได้เลยเนี่ย อันนี้เอามารวมกันเนี่ย อันนี้คือ เบนิฮารกะหรือ อันนี้มันม่วงนะคะเนี่ย สีเขาจะเข้ม อันนี้มันสีขาวเนาะ อันนี้มันข้างในเป็นสีเหลืองนะคะ มันมีชื่อนะ เดี๋ยวพี่ไปจดให้นะคะ นี่นะคะ ไม่เหมือนกันจริงๆ ค่ะ เดี๋ยวมาลอกเปลือกออกนะคะ จะลอกเปลือกออกก็ได้ไม่ลอกก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะลอกด้วยไม่ลอกด้วยนะคะ ก็จะลองดูทั้งสองแบบนะคะ ค่ะ อันนี้มันเหลืองนะคะ พี่บางคนเขาก็ใช้มีดนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองใช้ที่ตัดไข่นะคะ นี่นะคะ ลองกดดูเนาะ ใช้โอเค ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอเอาไปตากเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกันเนาะค่ะ อันนี้มันม่วงนะคะ ค่ะ อันนี้มันขาวนะ คือถ้าอยากให้ผิวสวยหมดนะคะ ก็ จะต้องขูดอันเปลือกข้างนอกออกนะคะ แต่พี่ไม่ขูดนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะต้อง ไปซื้อของนะคะ ก็เลยทำแบบนี้เนาะ ค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เอามาตากแดดนะคะ เนี่ยนะคะ ใส่ ตะแกรงอย่างนี้นะคะ ก็ตากประมาณ 2-3 วันนะคะ ค่ะ ก็จะให้ดูเนาะ อันนู้นสีส้มนะคะ สีเหลืองข้างในนะคะ อันนี้ พัน อีกพันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่เขานิยมเบนิฮารุกะหรือยังไงเนี่ยค่ะ ค่ะ อันนู้นสีม่วงนะคะ อันนี้คือสีขาวนะ สีขาว อันนี้ก็คือ เบนิฮารุกะเหมือนกันค่ะ ค่ะ วันนี้วันที่3นะคะ ว่าจะตากวันที่3เนาะ พอดีข้างนอกฝนตกค่ะ ครึ้มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็เลย ตกลงพี่จะตากแค่2วันนะคะ ค่ะ อันนี้ชั้นล่างสุดนะคะ อันนี้ชั้นที่2นะคะ อันนี้มี2สายพันธุ์เนาะ สีม่วงกับสีขาวนะคะ อันนี้ก็2สายพันธุ์นะ อันนี้เป็นสีเหลืองอมส้มนะคะ อันนี้ก็ อีกพันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ขอเขียนชื่อให้เนาะ เพื่อความแน่ใจนะคะ คือบ้านแคบมากๆ พี่ไม่ ในพื้นที่บ้านพี่แคบมากๆค่ะ ก็เลยไม่สะดวกที่จะถ่ายให้ดูในบ้านเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะขอเก็บ ใส่ถาดแล้ว ก็ถึงจะเอา ใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เรียงชั้นมาเลยนะคะเนี่ย อันนี้จะทำแบบไม่ปอกเปลือกนะคะ สายพันธุ์เดียวกันนะคะ อันนี้ไม่ปอกเปลือก อันนี้จะเป็นปอกเปลือกเนาะ เดี๋ยวขอเลือก ทานนิดนึงนะคะ นี่นะคะ มันเทศญี่ปุ่น หนึบนะคะ อันนี้ ค่ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์เดียวกันนะ พันธุ์เดียวกันนะคะ อันนี้ปอกไม่ปอกเปลือกนะ อันนี้ปอกเปลือกนะคะ ขอทานแป๊บนึง เป็นพันธุ์ที่เขานิยม ที่เมืองคนไทยรู้จักนะคะ พันธุ์นี้ ค่ะ เดี๋ยวชิมอันนี้ ก่อน อันนี้แบบไม่ปอกเปลือกนะคะ เมื่อกี้ชิมอันปอกเปลือกไปแล้วเนาะ หวานหนึบก็สมควรเป็นพันธุ์ที่เขานิยมนะคะ ค่ะ มาดูพันธุ์นี้กันนะ พันธุ์สีม่วงนะคะ นี่สีม่วงนะคะ แล้วก็สีขาวเนาะ สีขาว สีขาวก็คืออันนี้นะคะ ตากแดดเหมือนกันนะคะ2 วันนะคะ อันนี้เขา เนื้อเขาก็จะ แยกค่ะ เขาไม่เหนียวหนึบเหมือนพันธุ์อีก2 พันเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีรอยแยก เนี่ย ตากเวลาเดียวกันนึ่งเวลาพร้อมกันนะคะ เนี่ยนะคะ เนื้อสัมผัสเขา เดี๋ยวขอชิม มันม่วงก่อนเนาะ มันจะร่วนซุยค่ะ มันจะไม่หนึบนะคะ ความหวานก็ อาจจะน้อยกว่านิดนึง ผิวเขาจะไม่ หนึบไม่ติดกันเหมือนพันสองพันเมื่อกี้นะคะ คือสีเขาสวย ค่ะ มาชิมพันธุ์อันสีขาวเนาะที่เหมาะทำเทมปุระนะคะ ตามที่คนญี่ปุ่นเขาพูดให้ฟังนะ พี่ไม่ได้ รู้อะไรมากนะคะ ฟังเขามาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็หวานธรรมชาติ คือไม่หวานมากนะคะ ธรรมชาติเลย นิดเดียวนะคะ หวาน แต่ผิวสัมผัสเขาก็ บางอันก็ ไม่แตกนะคะ บางอันก็แตก ก็เหมือนคล้ายๆมันม่วงนะคะ ก็ ความหนึบความอะไรก็ไม่เหมือนกันนะคะ คือถ้าจะเหมาะมา ทำนึ่งทำย่างแล้วก็ตากแดดแบบนี้ก็ต้องเอา สองสายพันธุ์เมื่อกี้นะคะ ที่พี่ทำไปให้ดูแล้วเนาะ ค่ะ ก็มาเก็บใส่ถุงซิปล็อกนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้เนาะทานเวลาหิวนะคะ การแปรรูปมันเทศของญี่ปุ่นเนาะแม่บ้านญี่ปุ่นที่เขานิยมทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะคะ พี่สั่งมันอีกหนึ่งสายพันธุ์มานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองทำแล้วก็ตากแบบนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ ก็ เป็นที่นิยมในเขตที่พี่อยู่นะคะ คอยติดตามคลิปต่อไปนะคะ